ความล่าช้านี่แหละเป็นเรื่องแปลกของรถไฟไทยนะครับแต่ถ้าตรงเวลามันจะแปลกมากกว่านี้นะครับ เมื่อคืนก็ขบวนสองหกหนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์กว่าที่รถจะออกจากหนองคายเนี่ยก็ประมาณตีหนึ่งกว่าเพราะว่า ตัวนอน ซี เอส อาร์ เสียซึ่งมันซึ่งมันเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกด้วยหลังจากที่เอามาให้บริการ นะครับนะก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือยังนะครับนะล่าช้ามาเยอะนะครับสามร้อยกว่ามั้งนะครับนะ ก็ถ้าใครอยู่บนรถขบวนสองหกเนี่ยก็ คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างได้นะครับว่าตอนนี้รถอยู่ไหนถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็อย่างที่บอกนะครับว่ารถไฟไทยเนี่ยล่าช้าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าถามว่าผมอ่ะเป็นอะไรไหมกับความล่าช้าผมไม่โกรธหรอกนะครับแต่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยทำไมรถไฟมันล่าช้าจังวะโกรธนะอะไรเงี้ยนะครับมันแบ่งเป็นสองกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยรู้สาเหตุอยู่แล้วว่าทำไมรถล่าช้าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาชอบเหมือนกันแต่เขาไม่ชอบตรงรถเสียเวลาไงเห็นไหมมันคือความต่างสองขั้ว นะครับ ก็อย่างที่พูดไปเนาะนะครับว่ารถไฟไทยเนี่ยบางทีตามเวลาบางทีล่าช้าบางทีหัวจักรเสียตู้นอนเสียบ้างอย่าง ซี เอส อาร์ ขบวนสองหกเมื่อคืนเป็นต้นกว่าที่รถจะออกมาตอนหนองคายหนองคายเนี่ยตอนตีหนึ่งยี่สิบห้าเห็นไหมครับอ่ะมันต่างกันเนาะนะครับซึ่งผมไม่โกรธเลย นะครับผมพูดให้ฟังก่อนนะผมไม่โกรธเลยที่รถล่าช้าเนี่ย ต่อให้รถจะล่าช้าสามร้อยหรือ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอะไรก็ช่างเถอะผมไม่โกรธ นะครับมันมีสาเหตุอยู่แล้วนะครับถ้าจะเกิดเนี่ยมันก็ต้องเกิดถูกไหม มันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกนะครับแต่มันเกิดไปแล้วอ่ะทำไงได้เนาะนะครับก็นั่นแหละนะครับผมไม่โกรธเลยใครจะโกรธโกรธไปผมไม่สนใจนะครับนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่รักรถไฟไทยคนหนึ่งนะครับรถไฟเนี่ยมันเสียเวลาเป็นเรื่องปกติ นะครับจะหนึ่งนาทีหรือสิบนาทียี่สิบนาทีหรือ เจ็ดสิบร้อยนึงอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ถือโกรธหรอกเนาะนะครับนี่คือเรื่องที่อยากจะพูดมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะโอเคเรื่องที่สองเข้าเรื่องที่สองนะครับคือวันที่สิบสองเมษายนเนี่ยผมมาเดินทางพอดีถูกไหมแล้วทีเนี้ย คือวันที่สิบสองเนี่ยเมษายนเนี่ยที่จะถึงเนี่ยนะครับผมอะเดินทางพอดีเนาะนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมีคนขอให้แบบ มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าจะได้ถ่ายขบวนรถพิเศษใช้การโดยสารขบวนห้ากับขบวนเก้าห้าห้าไหมผมขอตอบตรงนี้นะครับว่าไม่ได้ถ่าย นะครับขออภัยล่วงหน้านะครับเพราะผมไม่ได้ถ่ายเนาะผมไปอยู่กรุงเทพเพราะว่าผมต้องไปงานแต่งลุงนะครับต้องไปเคลียร์งานแต่งอีกเนาะนะครับให้เข้าใจตรงกันนะนะครับ ใครที่อยากถ่ายเนี่ยถ่ายมาเลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับว่ามันเป็นไงอะไรบ้างนะครับขบวนห้าผมเคยถ่ายอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วจำได้ไหมอ่าไปดูคลิปเก่านั้นได้นะฮะขบวนห้าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละนะครับเป็นตู้นอนสีแดง เจ อาร์ นะครับนะส่วนเก้าห้าห้าเนี่ยจะเป็นชั้นสามปกติ นะครับที่ผมเคยเห็นเนาะนะครับมามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบได้เนาะนะครับก็ขออภัยล่วงหน้าเนาะผมไม่ได้ดักถ่ายนะบอกก่อนแล้ววันนั้นผมเดินทางพอดีด้วยนะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าย่าจะนั่งรถธรรมดาหรือรถเร็วกันแน่นะครับเพราะเมื่อเช้าเนี้ยผมเนี่ยได้คุยกับย่าแล้วนะครับย่าเขาบอกมาคำนึงบอกว่าเดี๋ยวก็รู้เองแหละนะครับผมไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเนาะนะครับท่านผู้ชมคิดว่าผมจะได้นั่งรถธรรมดาหรือรถเร็ว อ่ะรถธรรมดาเนี่ยให้สองขบวนคือสองหนึ่งสองกับสองศูนย์สองนะครับเลือกมาหนึ่งข้อและรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์อ่ะ เลือกมาอย่างละหนึ่งข้อนะครับผมมีสามช้อยให้เลือกหนึ่งข้อคุณคิดว่าจะได้นั่งรถธรรมดาหรือรถเร็วนะครับคอมเมนต์มาบอกหน้าล่างใต้คลิปนี้ได้เลย นะครับนะ ก็เมื่อคืนก็ได้พูดรายละเอียดไปแล้วเกี่ยวกับ รถพิเศษเพื่อการโดยสารช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับถ้าใครยังไม่รู้นะครับไปดูคลิปผมได้เมื่อคืนผมอธิบายเนาะผมอาจจะพูดผิดพลาดบ้างนิดหน่อยขออภัย นะครับนะแล้วก็ขออภัยจริงๆสำหรับคนที่ขอมาให้ถ่ายดักถ่ายขบวนห้ากับเก้าห้าห้ารถพิเศษเพื่อการโดยสารเนี่ยนะครับขออภัยล่วงหน้าเลยเพราะผมไม่ได้อยู่ในวันนั้น นะครับผมเดินทางพอดีวันที่สิบสองอ่ะ นะครับเนาะ นะ ความจริงผมก็อยากไปถ่ายรถไฟตรงรังสิตอยู่หรอกนะครับแต่มันไม่ว่างนะครับผมต้องไปลงคลิปรีวิวการเดินทางอีกแต่โทรศัพท์ผมไม่มีเน็ตผมก็จะถ่ายและลงทีหลังเอาเข้าใจตรงกันนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะลงย้อนหลังให้เป็น อี พี ไปนะครับผมจะถ่ายแบ่งเป็นช่วงๆไปเนาะอย่างเช่นชุมแสงนครสวรรค์นครสวรรค์บ้านตาคีบ้านตาคีลพบุรี ลพบุรีชุมทางบ้านภาชีชุมทางบ้านภาชีอยุธยาแล้วก็อยุธยาถึงรังสิตไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะฝากติดตามด้วยบาย